สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาเล่นเกมรถถัง เมื่อสมัยเด็กนะครับ เป็นเกมยอดฮิตนะครับ นี่ครับ รูปร่างหน้าตาของเกมก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่ มันก็จะมีให้เราเล่น แล้วก็ อัพตัวรถถังของเรานะครับนี่ ก็จะเล่น ให้ผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับ มีด่านหนึ่งด่านสองต่อไปเรื่อยๆครับ ความยากก็จะเพิ่มขึ้นครับนี่ ตัวนกสีเหลืองๆก็คือตัวที่เราจะต้องคุ้มกันไม่ให้ คู่ต่อสู้ยิงนะครับ ส่วนรถถังของเราก็จะเป็นสีแดงนะครับนี่กำลังขับขึ้นไปครับ เป็นแต่ก่อนเนี่ยจะเป็นเกมตลับจะเล่นได้2คนครับ ก็จะช่วยกันคุมคนละข้างครับ แต่อันนี้มันก็จะยากหน่อยครับ เพราะว่าเล่นคนเดียวครับนี่ มาเลยลงมาเลยลงมาเลย ตายแล้วครับนี่ครับทุกคนตัวนี้วิ่งให้ทันเกราะครับ เราได้เกราะครับ นี่ครับได้เกราะแล้วครับ มันยิงเราไม่ได้ครับ เราก็บุกเลยครับตัวนี้ มันยิงเราเราก็ไม่เป็นอะไรครับ เกราะของเราก็หมดแล้วครับ ลงมา อยู่จุดเดิมครับ ไม่ยอมลงมาอีก ตายตายตาย อุดตัวนี้ไปมาไปมาครับทุกคน จะลงก็ไม่ลงครับนะครับ มันขึ้นไปแล้วครับ นี่แน่ นี่ครับทุกคนตัวนี้มีระเบิดให้เราวิ่งครับไปเอาครับ จะวิ่งทันไหมครับนี่ทันครับ ตายไปแล้วครับ มันก็จะมีตัวใหม่ออกมานะครับนี่ อุดตัวนี้เร็วมากครับทุกคน ดูการเคลื่อนที่ของมันครับ มา ตัวนี้น่าจะเป็น ตัวสุดท้ายนะครับ นี่ครับ ก็ผ่านด่านแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นด่านหนึ่งนะครับ มันก็จะมีให้เล่นต่อๆไปเรื่อยๆครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอัพ รถให้เราได้แกร่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด่านสองครับ ด่านสองก็ค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับ ก็ซ่อนตัวอยู่เลยครับ มาเลยมาเลย ทุกคน รู้สึกว่าปืนเนี่ยจะแรงขึ้นนะครับ ดูครับทุกคน มาเลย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  ตายตายนี่ครับ ได้ของแล้วครับวิ่งมาเอาของก่อนครับ นะครับโอ้โหตัวนี้เราได้เกราะเหล็กแล้วนะครับคุ้มกันน็อกครับ ไปไหนเกือบถ้าผมวิ่งไปข้างหน้านิดหนึ่งตายเลยนะครับเมื่อกี้ โอ้เจอระเบิดเลยนะครับทุกคน นี่ มาเลยมาเลย ตายตาย ปืนของผมสามารถยิงทะลุ เหล็กได้เลยนะครับนี่ถ้าเป็นแต่ก่อนมันต้อง รับอย่างเดียวครับถึงจะได้ครับมันจะต้องมี เวลาเรายิงคู่ต่อสู้มันก็จะมีออกมาให้เราได้วิ่งเอาครับแต่อันนี้มันน่าจะ เป็น กับโทรศัพท์ครับมันก็เลยอัพของมันครับ ตอนที่เราเพิ่มดาวครับเมื่อกี้ นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับเราก็อัพรถถังเราไปเรื่อยๆครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นด่าน3นะครับนี่ ค่อนข้างจะยากนิดนึงครับ ไม่เป็นไรครับตัวนี้ปืนเรา หนักแน่นแล้วครับทุกคน <laughs> จะบุกก็กล้าๆกลัวๆครับ โอ้เดี๋ยวลงไปเอาของก่อนครับทุกคนตัวนี้น่าจะเป็นอะไรเอ่ยโอ้ตัวสต็อปเวลาครับนี่ เราก็วิ่งขึ้นไปยิงเลยครับ มันก็ ขยับตัวไม่ได้นะครับเฮ้ย ทำไมเร็วจังวะ ลงมาตั้งลำกันต่อครับ ตายตายออกมาไหมออกมา นี่ครับได้ตัว หยุดเวลาอีกแล้วครับทุกคน เลยมาเลย ตัวนี้น่าจับไม่ทันครับ เกือบแล้วครับทุกคน ทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับนี่ ผ่านอีกแล้วครับด่าน3ครับ ต่อไปก็จะเป็นด่าน4อันนี้ก็คือข้อมูลและคะแนนของเรานะครับนี่ ก็จะประมาณนี้ครับ ต่อไปด่าน4กันเลยครับทุกคน ถูกครับด่านนี้ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราจะต้องทำทางให้ตัวเองด้วยนะครับนี่เพื่อที่จะคล่องๆครับเวลาขึ้นลงซ่อนตัวครับ ตัวนี้ก็จะเป็นจุดที่ยิงขึ้นไปนะครับ ตายตายตาย บุกเลยครับ ไม่กลัวครับทุกคน ได้ตัวหยุดเวลาน่าเสียดายครับ มันออกมานิดเดียวเอง บุกเลยครับ ตาย ตาย ได้หมวกกันน็อกครับทุกคน ตอนนี้ก็ไม่จะกลัวอะไรแล้วครับ ออกมา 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 ตาย <laughs> ปาดาดอีกแล้วครับนี่ อันนี้ก็คือคะแนนของผมนะครับ ที่ผมยิงได้ครับ มันไม่มีให้อัพอีกแล้วครับนี่ ไม่เป็นไรครับ ก็เล่นต่อไปครับ สีฟ้าๆนี่ก็คือน้ำนะครับนี่ เราจะต้องขึ้นไปบุกเลยครับทุกคน อย่าไปกลัวมันครับ อุ้ยตายเลยครับ ประมาทไปนิดเดียวเองครับ ทำไมครับ โอ้ น่าเสียดายครับ ได้ปืนรุ่นธรรมดาครับ ปืนของผมตอนแรกนั้นโคตรแรงครับ เย้ บุกเลยครับทุกคน บุกเลยครับ เรามาเพื่อบุกครับ ตัวนี้ยิง 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้งครับ ตายครับตัวนี้ ตัวที่เป็นสีสีนะครับ นี่ได้ระเบิดนั่นครับ ตัวสีม่วงครับ ยิงครั้งเดียวไม่ตายนะครับนะ 2 3 4 ยิง 4 ครั้งครับถึงจะตาย ส่วนพวกตัวสีเทานี้ยิงครั้งเดียวตายครับ ก็อัพก็ไม่ได้อีก เล่นต่อแล้วครับ <laughs> โอ้ ตัวนี้ข้างบนค่อนข้างโล่งนะครับนี่ข้างหน้าของตัวนก แต่เราก็จะไปซุ่มอยู่ข้างบนครับ นะครับเจ้าตัวสีม่วงมาแล้วครับ ยิงครั้งเดียวไม่ตายครับนี่ อุ้ย เกือบตายแล้วครับ มันมาข้างหลังครับเมื่อกี้ นี่ครับ อู้ตกใจหมดเลยครับทุกคน เมื่อกี้เกือบตายครับ มีตัวมาข้างหลังครับเมื่อกี้ บุกเลยครับทุกคน <laughs> โอ้ยิงมาถูก อู้ตัวนี้เร็วมากครับเมื่อกี้ อุ้ยทุกคน ทำไงดีครับหนีก่อนครับ เอาเกราะกันก่อนครับ นี่ได้เกราะแล้วครับทุกคน มา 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 ตาย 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 น่าจะเหลือตัวเดียวนะครับเนี่ย บุกมาเลยครับ <laughs> ก็ผ่านด่านนี้แล้วครับนี่ ก็สำหรับคลิปนี้เล่นเพื่อความมันและสนุกสนานครับ ก็ลากันไปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ